ค่ะจอมแจมดานิชาปิตาค่ะรับบทเป็นจันจ้า ตัวจันจ้าก็จะเป็นตัวละครลับที่เข้ามาสร้างสีสัน ด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงที่สุขุมแล้วก็จริงจังกับทุกเรื่องแล้วก็ ตัวจันจ้าค่ะเป็นตัวละครลับที่ จะเข้ามาสร้างสีสันให้ทุกคนได้สงสัยว่าทำไมเขาถึงโผล่มา แล้วด้วย character ของเขาที่มีความสุขุมแล้วก็มีอุดมคติอะไรต่างๆเป็นความจริงจังของเขาอ่ะ ก็จะทำให้ อี พี นั้นนะคะทำให้ทุกคนรู้ว่าแบบถ้าจันจ้าเข้ามาจะเกิดเรื่องอะไรบางอย่างแน่นอน
ค่ะ สวัสดีค่ะจีน่านะคะ ออนจิราจันสุวรรณค่ะ ในเรื่องก็คือรับบทเป็นแฟนของแก๊งเพื่อนของโยค่ะ คนหนึ่งยังไม่บอกว่าใคร ค่ะ แล้วก็ character ก็คือจะเป็นคนแบบนิ่งๆเลยค่ะ ไม่ค่อยพูดค่ะ ก็ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ เมย์วลิศราอัศวพัฒนากุลค่ะ รับบทเป็นโบวี่ค่ะ โบวี่ character ก็จะเป็นแบบ แก๊งเพื่อนของโยนะคะ ที่แบบเออมีความสดใสร่าเริง เป็นแก๊งหาทำ
อันนี้คือประโยคเด็ด
ใช่ เป็นแก๊งหาทำอะไรเงี้ย เป็นเอ่อกลุ่มเพื่อนที่เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ สิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ โจ้ค่ะพอยุคนโรจนกตัญญูค่ะ รับบทเป็นผักหวานค่ะ ผักหวานก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งเพื่อนของโยค่ะ ซึ่งในแก๊งเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่คน มีโย มีผักหวาน มีโบวี่ แล้วก็มีฉลุยค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่คอย support เพื่อนว่าไม่ว่าโยอยากจะรู้เรื่องอะไร หรือว่าสงสัยใครรู้เรื่องอะไร จะไร้สาระหรือไม่ไร้สาระก็คือไปหมด support หมด แต่ในแก๊งก็จะมีคนที่คอย shot feel
อ่า
นั่นก็คือ
ฉลุยค่ะ
เออ
รับบทโดย
ก็ ปูนนะ
อ่า
ไม่ลืมชื่อเพื่อนค่ะ <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นแก๊งที่มาสร้างสีสันให้เรื่องนี้ให้เห็นถึงเอ่อฝั่งที่เป็นมิตรภาพของโยที่ นะ
<laughs> นั่นแฟน
แน่นแฟน <laughs> ค่ะ character ผักหวานก็จะ สดใสเหมือนกัน
อืม
โก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตาลภูษณิสาไฟใจภักดีค่ะ รับบทเป็นแยมค่ะ ก็แยมก็จะเป็นน้องสาวของพี่โยค่ะ character ก็จะมีความน่ารักสดใส มีเหตุผลมากกว่าพี่นิดนึง หรืออาจจะมากกว่า
นิดเดียว
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็จะเป็นคนที่พี่โยจะคอยมาเล่าเรื่องที่สงสัยต่างๆให้ฟังค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ สาธิตาสิริสำเนา รับบทเป็นแก้มใสค่ะ character หนูก็จะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ มีความตั้งใจ มีความโฟกัสกับอะไรต่างๆนะคะ ก็หนูเนี่ยจะอยู่ที่ร้านตลอด ร้านต้มเลือดหมูนะคะ จะเป็นคนที่แบบทำ ทำอาหารต้มเลือดหมูค่ะ
ค่ะก็ยูนิฟนะคะพัชชิตาโหธนาชัยค่ะรับบทเป็นเกียวซ่าค่ะ ก็เกียวซ่าในเรื่องนะคะ ก็จะมีความซ่าสมชื่อเลยค่ะ ทั้งการแต่งตัวทรงผมท่าทางทุกอย่างซ่าหมดเลยค่ะ
อันนี้เราแบ่งเป็นสอง
ใช่ไหมคะหรือว่า
จะเป็นแก๊งมหาลัยแล้วก็แก๊งอพาร์ตเมนต์ค่ะ
หนูเป็นหลุมดำ
แล้วอย่างนี้เวลาร่วมเข้าซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเข้าร่วมร่วมกัน
ไม่เนาะก็จะมีถ้าอย่างเราก็จะมีเจอกันมีเนี่ยแก๊งเพื่อนของโย ส่วนอันนี้
ก็เป็นอพาร์ตเมนต์
อย่างนี้การถ่ายทำเป็นไงบ้างคะบรรยากาศสนุกไหมหรือว่าแบบปวดอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
สนุกไหม
สนุกมากรู้สึกว่ากองนี้ชิลมาก
จริง
ใช่ค่ะ
ๆแล้วเราเป็นเพื่อนกัน
ก็เลยแบบมากองทุกทีก็แบบเหมือนมามาคุยมาเล่น
มาตี้ ชอบตี้อย่างนี้เขาชอบตี้บอร์ดเกมกัน เล่นเกมหาทำไปเรื่อย
เห็นเมื่อกี้สัมภาษณ์มาทุกคนคือเล่นบอร์ดเกมได้
บอสบอส
บอสเป็นบอสเป็นคนเอามาเผยแพร่ ใช่
คือเวลาว่างก็คือ
เล่นบอร์ดเกม
จะมีอย่างวันที่แบบเราละลายพฤติกรรมกันนะเนาะก็มีเล่นแบบ werewolf เล่นอะไรอีกวะวันนั้น เล่นหลายเกมปะจำไม่ได้อะจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ขอโทษคุยกับออกแนวคุยกับเพื่อนละเอออะไรอีกนะ ถึงไหนละ
werewolf ถึง werewolf
ก็คือเริ่มต้นจาก
ใช่ค่ะ
บอสน้องบอสใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ ตอนแรกอ่ะเราเราเริ่มจากละลายพฤติกรรมก็แบบหาบอร์ดเกมมาเล่นกันอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งมันจะมีคนติดใจ จะชอบแบบนัดในไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยกลุ่มรวมว่าเออไปเล่นบอร์ดเกมกันไหมอะไรอย่างงี้คนนั้นคือ
ก็เลย บอส
แต่พอแต่พอนัดกันเรียบร้อยแล้วค่ะบอสมาบอกว่า
บอสไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้วไม่ไปแล้วนะ
แมวป่วย
โอ้
อะไรอย่าง
แมวป่วย
แล้วการร่วมงานกับผู้กำกับพี่แชมป์เป็นยังไงบ้างคะนอกจากชิลแล้วเรายังได้อะไรเพิ่มเติมไหม
พี่แชมป์ดุไหมคะใน
โอ้โห ไม่ไม่ดุเลย ไม่มีตรงไหนที่น่ากลัวเลย
เอาจริงๆมันเป็นรู้สึกว่าแบบมันเป็นความสบายใจที่ที่
เหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งที่เราก็เรียกเขาว่าพ่อพ่อพ่ออย่างงู้นพ่ออย่างนี้ คือพี่แชมป์จะชอบให้ improvise improvise บทแบบ คือไม่ได้มี fix ตายตัวว่า character ต้องเป็นยังไงแบบเขาจะพัฒนา character ตัวละครมาจากนิสัยของแต่ละคนด้วยซ้ำอะค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยง่ายต่อการทำงานด้วย
ไม่คิดว่าเรื่องนี้แบบตลก comedy happy มันก็เหมือนตัวพี่แชมป์เลยที่แบบ happy ตลอดเวลาแล้วก็ตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ก็คนดูจะได้รับอะไรกลับไปจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะ
คิดว่าแน่ๆเลยต้องได้รอยยิ้มเป็นอย่างแรกกับความอุ่นใจ
ความสุข ความสนุก ความคลายเครียด สุขภาพดี สุขภาพดีด้วยปะไม่ใช่
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็ดีไปด้วย
อ่า ถูกต้อง มีอะไรไหมคะฝั่งนี้
เออมีฝั่งนี้อยากเมาอะไรบ้างไหม
เมาคนอื่นนะ
พี่แชมป์
กับการร่วมงาน
เมาส์คนที่ไม่อยู่ตรงนี้
กับร่วมงานกับพี่แชมป์อะค่ะมีความยากง่ายหรือว่าอยากเมาอะไรพี่แชมป์บ้างไหม
ก็ร่วมงานกับพี่แชมป์ก็สนุก เพราะว่าเราก็เหมือนเคยเคยเจอกันมาแล้ว
ค่ะ อ่า
แล้วก็ มีความสนิทกันพอเข้าพอเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้มีความกดดันมากขนาดนั้นค่ะ และพี่แชมป์ก็ไม่ไม่ดุเลย
ไม่ดูเลย
ไม่ดุเลย
อ๋อก็พี่แชมป์ก็เปรียบเสมือนพ่อของทุกคนเลย <laughs> มากองก็คือแบบว่า
<laughs>
เหมือนกับเขาจะเป็นแบบดูแล take care ทุกคนดีมาก แล้วก็ ไม่ดุนะคะในกอง ไม่ดุเลย
แต่หนูชอบกองนี้ตรงที่ของกินอร่อยค่ะ
อ่าใช
ของอร่อย
แล้วเวลา
่
กินอร่อย
ไปบ้านพี่แชมป์อ่ะ แฟนพี่แชมป์ชื่ออะไรคะ
พี่แพทพี่แพท
แพทพี่แพท พี่แพท พี่แพทจะชอบตำส้มตำปูปลาร้าให้กิน
อืม
คือไปทุกครั้งก็ต้องได้กินทุกครั้ง
ต้องได้กิน
ใช่คือแล้วมันแซ่บนัวมาก มีใครไม่เคยมีใครไม่เคยกินปะ
ครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรไป
ไม่เคย
จริงเหรอ
ไม่เคยยังไม่เคย
ตายแล้วเธอพลาด เธอพลาดมาก
มัวมัว
เธอพลาดมากกองนี้ตำส้มตำอร่อยมาก
มีโอเค
เห็นว่า teaser ออกไปแล้ว ได้ดูแล้วหรือยังคะแล้วก็
ออกไปตอนสิบโมง นี่สิบเอ็ดครึ่งยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้
อ่ะแล้วมีความคาดหวังยังไงกับตัวของซีรีส์เรื่องนี้บ้างสำหรับเด็กๆทุกคนเลย
<laughs> พอสมควร <laughs> คาดหวังอยู่ เพราะว่าผลงานที่ผ่านมาของพี่แชมป์ก็ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่ามันมีแฟนคลับที่คอย support พี่แชมป์อยู่แล้ว แล้วก็ รวมถึง คือ เพลงประกอบด้วยเนาะเห็นหน้าพี่บอยพอดี
เพลงประกอบ
<laughs> เห็นหน้าพี่บอยพอดี เพลงประกอบก็เพราะมากด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนลองฟังลองติดตามกันนะครับ
ใช่ค่ะ ด้วยความที่แบบเหมือนเรา มาแสดงอะไรเงี้ยทุกคนเต็มที่อะไรเงี้ยก็ จริงๆมันก็คาดหวังลึกๆเพราะว่าทุกคนเต็มที่อยากให้มันแบบออกมาดีแล้วก็คิดว่ามันมันก็น่าจะออกมาโอเคมาก
รอดูยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ยังไม่ได้ดู
<laughs>
แต่ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเรื่องเรื่องนี้เราจะต้องได้รับความรอยยิ้มแล้วก็ความสุขกลับไปแน่นอน
แน่นอนเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้ทุกคนฝากซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของตัวเองด้วย แล้วก็ของซีรีส์ด้วยนะคะ
ไล่มาเลย
อ่าซีรีส์ก็จะ on ในวันแห่งความรักนะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์กุมภาพันธ์ค่ะกุมภาพันธ์นี้ค่ะสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ แล้วก็ติดตามหนูได้ที่ Instagram I am not perfect girl I A M N
ยาวซะด้วย
O T P E R F E C T G A L
ค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ไอ จี นะคะก็ จีน่าจีค่ะ J I N A J I ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็วันวาเลนไทน์นะคะ ก็อยากฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้เป็นของขวัญ ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของคนรักดูด้วยกันก็ได้ค่ะ ให้แบบเออมีความสุขอะไรอย่างนี้ค่ะ ฝาก ไอ จี ค่ะ เมลิสาจุด A ค่ะ M A Y R I S A A ค่ะ
เกมอีกแล้ว ค่ะก็ on ทาง เอาใหม่ cut ซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะคะ หรือว่าพัน Years Old จะ on air ทางช่อง สาม นะคะ ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้า หรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ วี ที วี เวลาห้าทุ่มครึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ ชื่อโมโจซังค่ะ M O J O S U N G ค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืน one thousand Years Old ด้วยนะคะ on วันแรกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะ ทางช่องทางทางช่องถามนะทางทางช่อง สาม นะคะสี่ทุ่มสี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ดูย้อนหลังที่ วีที
วีที
วี
วี
ห้าทุ่มครึ่งค่ะ ฝาก ไอ จี ด้วยนะคะ L U K T A A N underscore P S N S ค่ะ
โอเคค่ะ ก็บอกวันเวลาไปแล้วเนาะ หนูก็บอกว่าใครที่เครียดจากการทำงานเนี่ย ก็ขอให้ลองเปิดใจดูซีรีส์เรื่องนี้ดูนะ เพราะว่าถ้าดูแล้วอ่ะ ก็จะมีรอยยิ้ม ใช่ไหม
ไหนยิ้มยังไง
ใช่ ก็จะมีแบบความสุขอาจจะแบบ ถ้าถ้าสนุกมากก็แฮชแท็กได้นะคะใน
ดีนะมีความสุขและความเจริญด้วย
Twitter
อันแท็ก
แฮชแท็กอะไรคะ
แฮชแท็กว่า หนึ่งพัน วาย โอ ค่ะ หรือว่าอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ค่ะก็พูดไปกันหมดแล้วนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ฝากฝากติดตามพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็น้องๆด้วยก็ฝากหนูด้วยค่ะ underscore U N I I N ค่ะ ไอ จี
เย้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ